Cars 24 ประกาศเทขายรถยนต์มือสอง หลังจากยุติการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ลดสูงสุดถึง 300,000 บาทจนกว่ารถยนต์จะหมด ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับวงการยานยนต์ ซึ่งล่าสุดหลายๆคนนะครับอาจจะพอทราบแล้วว่าทาง CARS 24 Startup แพลตฟอร์มซื้อขายรถยนต์มือ 2 จากอินเดีย ได้ประกาศยุติการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งทาง CARS 24 นะครับก็ได้เผยว่าทาง CARS 24 ตัดสินใจหยุดดำเนินการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย หลังผ่านการพิจารณาและทบทวนอย่างถี่ถ้วนแล้ว โดยการตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นความยากลำบาก และเกิดขึ้นจากความจำเป็นที่ต้องหันกลับมาให้ความสำคัญในเชิงกลยุทธ์หลักของบริษัท ถึงแม้ว่าทีมงานของเราจะประสบความสำเร็จในการสร้าง CARS 24 ให้เป็นแพลตฟอร์มรถมือสองชั้นนำในประเทศไทย เรารู้สึกซาบซึ้งใจอย่างที่สุดสำหรับการสนับสนุนและความเชื่อมั่นที่เราได้รับจากลูกค้า และเป็นพลังขับเคลื่อนเบื้องหลังความสำเร็จในตลาดของเรามาโดยตลอด ซึ่งทาง CARS 24 นะครับก็สัญญาว่าจะมีการสนับสนุนพนักงานและทีมงานที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้อย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินและโอกาสในการหางานใหม่ ไม่ว่าจะเป็นภายในเครือข่ายหรือในตลาดงาน ซึ่งทาง CARS 24 นะครับจะดำเนินการขายรถยนต์ในประเทศไทยต่อไป และจะขายรถยนต์จนกว่าจะหมดสำหรับแพลตฟอร์มรถยนต์มือ 2 นะครับอย่าง CARS 24 มีพนักงานทั้งสิ้น 313 คนนะครับ ซึ่งการเลิกจ้างครั้งนี้มีการจ่ายเงินสมทบตามปกติ ซึ่งทางบริษัทนะครับได้มีการจดทะเบียนตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน 2564 โดยใช้ทุนจดทะเบียนถึง 920 ล้านบาท ซึ่งในปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ ทาง CARS 24 ประสบภาวะขาดทุนถึง 940 ล้านบาท และมูลค่าสินทรัพย์ของบริษัทนะครับ ลดลงเหลือ 52.93% เท่านั้นสำหรับสาเหตุของการขาดทุนในแพลตฟอร์ม CARS 24 สำหรับประเทศไทยนะครับ ก็มีการคาดการณ์ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ภาวะรถยนต์มือ 2 มีราคาร่วงหนักมาก ซึ่งสาเหตุอาจจะมาจากการมาของรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถยนต์ EV และรถยนต์มือ 2 ที่ถูกยึดเข้าลานประมูล ล้นหลาม ระบายออกยากทำให้ราคาของรถยนต์มือ 2 ตกหนัก และสำหรับลูกค้านะครับที่ได้ซื้อรถหรือว่าผ่อนรถกับทาง CARS 24 ไปก่อนหน้านี้นะครับ ยังสามารถผ่อนกับ Finance ได้ตามปกติ สำหรับตลาดรถยนต์มือสองในช่วงนี้นะครับ ยังอาจจะอยู่ในภาวะวิกฤต เนื่องจากผู้ประกอบการหลายแห่งนะครับ ยังประสบภาวะขาดทุน และอาจจะมีผู้ประกอบการรายย่อยนะครับทยอยปิดตัวลง กระแสความนิยมของรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น รวมถึงราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้สำหรับรถยนต์ก็ยังเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ยอดขายของรถยนต์สันดาปมือสองอาจจะลดลง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในปีนี้ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละค่ายนะครับยังมีการปรับราคารถยนต์ไฟฟ้าให้ถูกลง และในอนาคตมีแนวโน้มที่จะถูกลงกว่านี้อีก จนรถยนต์มือสองไม่สามารถจูงใจผู้ซื้อได้เหมือนเดิม อาจจะเป็นเหตุทำให้รถยนต์สันดาปทยอยหมุนล้อเข้าสู่สุสานรถเป็นอย่างมาก นอกจากแพลตฟอร์ม CARS 24 นะครับ ยังมีอีก 2 แพลตฟอร์มอย่าง Carro กับ Carsome ที่อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าจะมีปัญหาเช่นเดียวกับ CARS 24 หรือไม่ ซึ่งภาวะเศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นตัวนะครับกำลังซื้อของผู้บริโภคตอนนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างต่ำ และหนี้ครัวเรือนนะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยยังคงสูงอยู่ ส่วนตัวนะครับก็มองว่าสำหรับใครที่ต้องการหารถยนต์ใช้งานนะครับ แล้วไม่รังเกียจเรื่องของแก๊ส LPG สำหรับการเป็นเชื้อเพลิงรถยนต์สันดาปในช่วงนี้นะครับ รถยนต์มือสองสภาพดี และนำไปติดแก๊สนะครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางออกสำหรับผู้ที่ต้องการใช้รถยนต์ รวมถึงใครที่มองหารถยนต์สะสมนะครับในช่วงอายุ 20 ปี ในช่วงนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเป็นช่วงนาทีทองพอสมควร หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้